หลายครั้งที่เราคิดว่า ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ต้องมีครบทุกอย่าง บ้านหลังใหญ่ งานมั่นคงรถหรู มีเงินเก็บ มีคนรักที่เข้าใจ แต่ยิ่งเราวิ่งตามสิ่งเหล่านี้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหมือนว่าความสุขยิ่งอยู่ไกลออกไป บางทีเราอาจไม่ได้ขาดสิ่งของหรอก แต่เราขาดความรู้สึกว่า พอแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนหลัก มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไป และไม่หย่อนเกินไป ในมัชฌิมนิกาย ท่านไม่ได้สอนให้เราละทิ้งโลก แต่สอนให้เรารู้จักพอดี กับโลก มีได้แต่ไม่หลง ไม่ยึด ไม่แบกจนใจเราเหนื่อย เพราะสิ่งของมากมายอาจเติมเต็มภายนอก แต่ถ้าใจยังไม่รู้จักพอ ใจจะไม่มีวันเต็มได้เลย ชีวิตที่พอดีจึงไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีอะไรเลย แต่เป็นชีวิตที่เลือกแล้ว ว่าจะเอาอะไรไว้ในใจ และจะวางอะไรลง หลายคนมีทุกอย่างที่เคยฝัน แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า ในขณะที่บางคนไม่มีอะไรมาก แต่กลับยิ้มง่าย หลับสบาย ใจเบา พอดีจึงไม่ใช่เรื่องของปริมาณ แต่เป็นเรื่องของใจ ที่รู้จักขอบเขต รู้จักจุดพอเหมาะระหว่างความพยายามกับการวางลง เราทำงานอย่างเต็มที่ แต่ก็รู้จักพัก เราหวังสิ่งดี แต่ไม่ยึดจนกลายเป็นความทุกข์ เรารักใคร แต่ไม่ผูกแน่นจนกลายเป็นการครอบครอง ทั้งหมดนี้คือ พอดีที่ใจเราสร้างขึ้นเอง ในอังคุตตรนิกาย พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ที่รู้จักประมาณในการบริโภค ย่อมเป็นผู้มีความสุขไม่หนักใจ ไม่หลงในรส ในอังคุตตรนิกายติกนิบาต ไม่ใช่แค่เรื่องกิน แต่หมายถึงการใช้ชีวิตทั้งหมด รู้ว่าควรหยุดเมื่อไหร่ รู้ว่าควรพอเมื่อไหร่ รู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่มีมาก แต่อยู่ที่ไม่ขาดด้านใน ชีวิตที่พอดี จึงไม่จำเป็นต้องชนะใคร ไม่ต้องเด่น ไม่ต้องดัง ไม่ต้องเร่งเดินเร็วกว่าใคร แค่เดินช้าๆด้วยใจที่ไม่แบกเกิน ก็อาจถึงเป้าหมายก่อนใครเสียอีก ลองถามตัวเองว่าตอนนี้ ชีวิตเราเต็มไปด้วยอะไร เต็มไปด้วยของ หรือเต็มไปด้วยความสงบ เต็มไปด้วยเสียง หรือเต็มไปด้วยพื้นที่ว่างให้ใจได้พักบ้าง บางทีความพอดี ก็คือการจัดระยะใหม่กับทุกอย่างที่เราแบกไว้ ไม่ใช่โยนทิ้งทั้งหมด แต่แค่ขยับ ให้เหลือเท่าที่ใจยังยิ้มได้ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าจำเป็น แท้จริงแล้วแค่ใจเรายังปล่อยไม่ลง ลองสังเกตสิ่งที่เราใช้ในแต่ละวัน สิ่งที่เราติดตาม สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราคิดวนซ้ำ เราพอดีกับสิ่งเหล่านั้นไหม หรือมันกำลังกินพื้นที่ใจเรามากเกินไป ถ้าใช่ ลองลดลงสักนิด แล้วมอบพื้นที่เล็กๆนั้นให้ ความสุขที่เรียบง่ายแทน บางครั้งแค่เรายอมรับว่า แค่นี้ก็ดีแล้ว ใจก็เริ่มหยุดวิ่ง แล้วความสุขก็เริ่มต้นขึ้นจากตรงนั้น ขอบคุณที่ร่วมฟังแสงแห่งธรรม กับประทีปส่องธรรม ขอบคุณครับ